สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะวันนี้เพ้นสิพามาเก็บเห็ดได้จ้าพ่อเห็ดละจ้าพี่น้องนี่ดอกหนึ่งค่ะอุ้ยสองดอกเฮ้ยตัวแม่นี่ นี่นี่
อืม
เห็ดดูหมอ
เคลียร์อีกว่ะ
อุ้ยอุ้ยแน่แน่อุ้ยแม่ขาดหมดเลย
เอามือเคลียร์เอามือเคลียร์มือเคลียร์
เออ อู้ขาดหมดเลย
เอาเบามานำได้ไหมเว้ย
อืม มึงแน่
เอาเอาเบามานำ
ดอกมันจะงามๆเลยเห็ดกำลังเกิดจ้า
เอาเบามานำ
นี่เด้ดอกหนึ่ง
เห็ดลูกหมอคือเห็ดขม
เห็ดดูหมอเห็ดดูหมอละแซ่บมันจะบ่ขม
หาไข่มัน
เห็ดเห็ดผึ่งขมน้อยจ้านี่ค่ะพ่ออุ้ยอันหนึ่งอยู่นี่อุ้ยดอกกันน้อยๆหนึ่งดอกกะละดอกกำลังซ้ำนี่
ใช่พ่อ
นี่ดอกหนึ่งแม่
เออดอกน้อยให้
มันดอกน้อย ดอกน้อยเอาไปแกงซ้ำนี่ล่ะ
เนี่ย
อืมสองดอก
ใส่ดอกนี่
อันนี้
โอ้ยนี่ที่ใดวะ
ดอกเห็ดผึ้งขมหาเคี้ยเอาโอ้ยนี่ล่ะสิได้พ่อปนบ่ล่ะมื้อนี้มาดอกน้อยคักแท้
หมู่บ้านมันพอเด้กับยายแดง
อืม
ยายแดงหามเคลียร์ได้พริกไหลใช่ปะมึงก็หอดแทงมันอุ้ยปุย
คนมาหาหลายหลาย
อันอันว่าคัน
แต่อย่าเอามัน
ตัวน้อยแห้งยี่หลี
โอ้ย
อันใหญ่ก็เลยทั้งเอา
อืม
ทอดเข็มนี่ละ
อืม
เขายังเอาแตะหากมันหมูเขานั่นแต่ว่าไปเฮ็ดหยัง
น้อยคัก แต่กี้ดอกใหญ่ๆเนาะดอกใหญ่ๆก็บืดบ่อยาก
สมัยดอกใหญ่แล้วล่ะ
อืมอืมไม่แต่เห็ดเผิงได้เคลียร์หาเอาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยมีแต่ดอกน้อย
น่ะเด้ เออ ดอกน้อย
อืมอืม
ต้มจักสามน้ำพู้นแล้วจังสิกินได้นี่
ยังบ่ขมดอก
แม่นบ่
นี่ดอกซ้ำนี่ก็ไปตะเก็บนี่
เออโอ้นี่พ่อดอกหนึ่งแล้วกำลังงามกำลังเป็นจุ่มเลย
ต้องว่าสองหยังสิ
คุณอีต้อย
เจ้าเจ้าจะมีเงินเดือนไหนไป
มึงนี่จ้ะ ไฟกำลังเกิดน่ะเด้
เปียเห็นบ่ขาอากลากนี่
อืม
แต่ไข่มัน
อืม อืม
งามคักนี่
โอ้ดอกกำลังงามเลยเนาะอืมเฮ็ดดูหมอนพ่นขึ้นต้องเคลียร์เอาเด้จังใดพ่อมีแต่ดอกน้อยๆอืมดอกน้อยๆอืมนี่
เอามีดไป
นี่นี่มันจะเป็นตุ้มตูมจังสิ
เออน่ะดิ โอ้เพิ่นได้แล้วเพิ่น
จุ่มให้ดูหมอ
เป็นตุ่มๆ เคลียร์เอาเนาะ อืม ขาวๆนะ
โอ้นี่
อืม ไข่เห็ดดูหมอ ฮะคือไข่น้อยแท้
ให้หน่อยค่ะ
อืม อืม
แล้วสิเกิด โอ้ย
อืม
นี่ดอกนึง
อู้น่ะดิ ดอกยางงามเลย ต้องเคลียร์เอาเนาะ
ต้องเคลียร์ให้
อืม
ถ้ามันอยู่แถวๆกันมันก็
อืมบ่เคลียร์เอามันบ่เกิดบ่ได้
แถวๆกันมันก็เห็น แต่ถ้าพอก็เคลียร์บริเวณ
อืม
นี่แหละ
น่ะดิอีแม่เคลียร์ถือกันนั่นน่ะนี่ไข่ดูเห็ดดูหมอแม่
ใครมัน
นี่
ใครหน่อยให้
อืมไข่เห็ดดูหมอ อืม เพิ่นก็เคลียร์เอา
เคลียร์บริเวณนี่ละนี่ ที่มันขึ้น อยู่ใกล้ๆกันนี่
แต่ว่าเอาอันนี้เคลียร์บ่คือนี่อยู่
เออ ยานหินอันนี้แล้ว
นี่จ้ะ อืม
ยานกิ้งกือนี่แล้ว
ดิ
อย่างงามเลย
มันก็เกิดอยู่นี่
กำลังเกิดเห็ดมืออื่นมันจะออกเลย
ดอกกำลังงาม
นี่ดอกตุ้มๆนี่อันเดียวก็ขึ้นก็มืออื่น
เย็บ เออ
โอ้นี่เบิ่งเนี่ย
เอาละ
น้อยๆเนาะ
เบิ่งดอกตีขี้ดินแอดแปดอยู่นี่เบิ่ง อืมห้อยคนเหยียบ
ไปละผู้เอื่นไปทางไหนล่ะ
มันไปหาละ
กำลังบานเลย เฮ็ดดูหมอ
ไปดอกหนึ่ง
อืม
ซ้ำ
เฮ็ดดูหมอกำลังบาน อืม
มีแค่ดอกหนึ่งไหมคะเพิ่ง
จ้าดอกนี้
ผมกับบ่มี
อืม ดอกกำลังบานซ้ำนี่เนาะ
เอ๊ะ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 
โอ้หนาม <laughs> หนามเกาหัว มีแต่หนามเลย ดอกบานแล้วเนาะ
บานเนี่ย
อืม
เอาอีเกก
อืม
เอาอีเกกขึ้นไว้ เฮ็ดลูกหมอเอาเป็นตาบุญ เนี่ย
อืม เห็ดเผิงน้อย เห็ดเผิงขมน้อย
นี่จะขา
อืม มีแต่ขา หัวมันหลุดออกดอกมันหลุดออกหมด อู้ไปไปแม่ดอกนึงนั่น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 เออนั่นนั่นดอกนึง อู้พี่พี่ดอกนึงแม่ นี่นี่นี่อู้อย่างงามเลย อู้ อยู่ใต้ใบไม้ ตัดขามันออกน้ำนะแม่ โอ้ดอกนึง อู้พี่ดอกนึงแม่เห็นแล้ว พี่ ดอกกำลังน้อยๆ กำลังน้อยๆกำลังจุ่ม อืม อืม
อืม
อืม เป็นตุ่มมาเลยเออตัดอันเชื้อมันลงให้มันไปเกิดอีกตัดเชื้อออกเอาตะขามันไป อืม
อืม
อืมดอกกำลังน้อยๆ เด็ดขาออกเลย เออหัวหลุดแล้ว ดอกหลุดซ้ำ ตัดขาดอกเดี๋ยวแต่อัน เคลียร์ดอกหลุดเลย อืม เฮ้ยหน่อยค่ะแท้แม่ มึงเนี่ย เอ้ยเบิ่ง หน่อยติปิอยู่ อืม พูนแม่ดอกนึงแม่ พูนพูนพูนอุ้ยสองดอกเลยแม่
เดี๋ยวเจ้าอยู่บางที
นี่ โอ้ยน้อยแท้
บ่เอาหอ
น้อยแท้บ่เอาบ่เอา
ตัวนี้มันขาด
โอ้ตัวนี้มันขาดแล้ว
ขาดแล้วเอาซะนี่
อืม พี่ดอกนึง
โอ้ยหอมอันนี้
เห็ดเผิงขมก็ได้มาเคี่ยวเอา <laughs> มันดอกน้อยพอนะแม่ อืม พี่พี่แม่ดอกนึง นั่นดอกหนึ่ง
เฮ้
นั่นดอกหนึ่งอยู่ใส่มือเจ้าใส่มือเคี่ยวไปเลย เคี่ยวไปเลยนานเห็นนะทับนั่นนั่น ดอกยางงามเลยตัวนี้ โอ้หลายดอกแท้ โอ้ตัวนี้หัวมันหลุด จอมันหลุดเลย เด้ นั่นเด้เจ้าเคียถึกแม่ออกมาแล้ว นี่ นี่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 พุ่นไปพุ่นพุ่นแล้ว เจ้าเคียเจ้าเคียไปแล้วดอกหนึ่ง เห็นบ่นั่นเธอล่ะ อยู่ในหันหลังเจ้าเคียไปแล้วดอกหนึ่งมันหายแล้วนี่
ไม่เห็น
เดี๋ยวเบิ่งแม่ดอกมันแม่ โอ้ยอย่างงามเลยดอกนี่ กลับบ้านกันจ้า <laughs> มื้อนี้เฮ็ดก็บ่ได้หลายดอกจ้าได้หน่อยๆหนึงจ้ามื้อนี้สิกลับบ้านก่อนจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเพิ่นกับแม่เก็บได้มื้อนี้นะจ้า เอ้ยเอาเหาะสินหนึงจ้าเบิ่งแหน่น้อยๆหนึงเฮ็ดกำลังออกคนก็หลายหลาย ค่ะมีแต่ดอกซ้ำนี่ล่ะจ้ามื้อนี้ก็บ่หมานปานใดจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้าสวัสดีค่ะ